ขายข้าวหน้าโรงเรียน ขายดอกไม้ด้วย ดอกไม้
เว้านั่นแค่ราคา
ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ยี่สิบห้าบาทกุหลาบดอกใหญ่สวยๆหน้าโรงเรียนศรีเมืองบาทว่า
หน้าโรงเรียนศรีเมือง
หาเขาอยากได้เขาสิมาซื้อ
มาเด้อครับหน้าโรงเรียนศรีเมืองเด้อครับ ดอกกุหลาบ วันวาเลนไท
วันนี้วาเลนไทน์ว่าไปนั่ง
น์
ใบกะเพราสองกล่องกับไก่กรอบสองกล่องครับ
ค่ะ
ครับผม ซื้อเขาเลยครับ ซื้อไปอีหลาน อันลูกสาวน้อย
เออ
ขายทั้งข้าว ขายทั้งดอกไม้
เข้า
มันมันมันการไฟฟ้ามันเปิด ไอ้เที่ยงมันเย็นเนี่ย ก็เลยว่าเครื่องมันเห็นเครื่องหน่อยเนี่ยมัน
โอ้ฟังหนักหัวพอ
อ้าว ต้องมาดัดแปลงใส่เฮ็ดตะกร้อใส่แล่นไป นั่น
แกงไก่จักหน่อยก็ขายบายมันอีก เข้าต้องตักออก <laughs> ปล่อยที่ถามจ้ะ มันมันบางคิวเมื่อวานนี้ก็บอก เมื่อไรเนาะสิมาเมื่อแรง หัวจักเมื่อ เมื่อวานคือเห็นมันอยู่มันมาหา มันมาอยู่เจ้าไปกับมันบ้านอันนั้นอีเหนียอีหนิง
มัน นั่นแหละ
มีกันเหมือนบ่
มันเครียด มันเครียดเขาอีกหนึ่งขึ้นเมื่อวานนี่
เอออันมันก็เมื่อยนะเว้ยเนาะมันมาหับแล้วว่าบ่เห็นมันก็หิวข้าวเลยมันก็แล่นใส่พระเขาว่าซะอืมมีแนวกินว่าที่แม่ตำบักหุ่งวังเว้นเขาก็ไปกินเพชรแห้งแม่นบ่ ข้อยก็ก็อยู่ผู้เดียวข้อยก็บ่หัวซาสิแล้วมีแต่หมู่เขามากินนำข่อย มันเผ็ดแห้งแม่เผ็ดแห้งมา อีหนิงก็โอ้ยข่อยว่ามึงก็ให้มันไป
ดีบ่ดี ดีบ่ดีก็ขึ้นนี่มาขึ้นนี่อีกก็อีกบ่บ่อีกสองมื้อเอา
คือคืนนี้มันคืนนี้นะมึงเด้อข่อยสิข่อยสิถ่ายไว้เด้อ อ่ะบ่คืนนี้ก็มื้ออื่นพอบอกปั๊บโลดมันมันมันวันที่ยี่สิบหกแต่วันอาทิตย์มันต้องมามื้อนี้
อ่า อ๋อแม่นๆๆอ๋อ
เงินเดือนมันสิออก มันเป็นกรรมเป็นเวรมันเด็กหน่อยมันนี่ค่อยว่า
<laughs>
ว่ามื้อแลงกับมื้ออื่น บ่วิดมื้อแลงเลย เงินเดือนมันสิสิออกเด้ค่อยว่า
ร้อยห้าสิบ
งาม งามบ่จะว่า งามเนาะข่อยมักดอกไม้ข่อยก็งามข่อยนะข่อย
ขายเลยย้ายเนี่ย เล็กน้อยค่าถามเท่าไหร่
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
หกสิบบาทแล้วแหละแต่ดอกอันนี้ก็เศร้านะแต่นี่ก็
แปดสิบ
เออ ขายเด้อพะยาอุเด้อ
แปดสิบ
อันนี้ผู้ซื้ออีกเดี๋ยวแป๊บมาเฮ็ดอีกมันมีอย่างดูอันหนึ่ง กระถาง ค่อยค่อยซื้อเองค่อยได้หรอกไปมา
เพราะว่ากระถางนี้มันสวยเพราะว่ากระถางนี้มันสวยดีเด้อ
เออ
โอ้
โอ้จะขายของ
เอาไป
อวยให้ใจเจ้า
ตั้งไหม อืม
ไปเอามาเบิ่งข่อยเลย
อืม อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ รอบหลังครับผม
วันนี้แต่เพิ่นสิขายดอกไม้ให้มื้อนี้
เบิ่งก่อนว่าจะขายบ่มื้อนี้
นะ
เดี๋ยว ผมย้านบ่ทันเด็กน้อยอะบุ้มบั่มบุ้มบั่ม
เจ้าก็อยู่นี่ตัวเบิ่งซอยข่อยในตัว แต่ไทยเอาน้ำตัวได้หน่อยถือจนเจนจนเจนโอ้ยขายดีเว้ยเขาว่า
ผมหาหม้องตั้งโทรศัพท์ก่อน
ปีนี้ได้หน่อยจะนั่นจะบ่ถือดอกไม้ปีไก่ขายดีเฮ็ด
เธอขายดีดอก
เจ้าว่าได้ขายปานใด
โอ้มื้อเช้า
มื้อเช้าบ่ได้ขายปานใดจังว่ามันได้ขายมายามมื้อแลง
อ๋อ
เอาบ่ได้ขายอย่าไปขายตลาดแม่มันเช้า ว่าอย่าไปขายโรงงานลองเบิ่ง
นั่นแหล้ว แย่งกันเลยแหล้ว
อ่ามันมันได้ขายอยู่นะข่อยว่าต้องหาบาทงามไปเนาะ เขาขายสามสี่สิบ
อืม
ข่อยก็เอากำไรบ่หลายนะตัวว่าว่ามันข้างนะ
ขายอยู่นี่ขายเบิดก็พุ่นแหล้วไปขายโรงงานนี่แหล้ว
นั่นแหล้ว มันยังน้อยก็สิบ่อยู่แต่ซ้ำเนาะ
อืม
โอ้ยเป็นร้อยเป็นพันเนาะ
อืมเบิด โรงเรียนครับ ขายดอกไม้ เจ้าได้นับบ่เจ้าจักดอก
บ่
เจ้าบ่นับก่อน
แม่นบ่
นับดอกให้เฉลี่ยว่ามันได้เท่าใด
มันทั้งเบิดมันสี่สิบห้าดอกเอามา
หนึ่งสองสาม
นับเบิ่งอยู่
สี่เดี๋ยว นับวะ เอ้ยนับได้ติหนึ่งสองสามสี่ ห้า อันนี้ห้า อันนี้เป็นสิบแล้วเนี่ยมัน
อยู่นี่สิบห้าดอกนี่ของคุณครู
สิบห้าดอก อันนี้สิบ เห็นบ่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าดอกคนตัว
สิบห้าดอก
แม่นบ่
เอาสีขาวออกมาโชว์ก่อน
เออ
นี่
ของครูปานจันทร์ เท่าใดก็ได้ด้านงามคือกันเนาะเสื่องไว้ก่อน นี่ตัวนี้ว่าของเรา